สวัสดีค่ะ ช่อง Sorn Channel นะคะ วันนี้ไม่ได้มาแนะนำการทำงานฝีมือใดๆทั้งสิ้น หรือว่าการแนะนำการทำอาหาร แต่จะมารีวิวเครื่องซักผ้ามินินะคะ เพราะว่าอยากจะแนะนำมากๆเลย เครื่องซักผ้ามินิหรือเครื่องซักผ้าขนาดเล็กนะคะ ยี่ห้อ อิมาเฟล็กซ์ นะคะ ที่ซื้อมา อันนี้ซื้อมาได้ประมาณ 1 อาทิตย์แล้ว ใช้ได้ประมาณ 5 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 นะคะ ก็ตอบโจทย์ดีมาก เหมาะสำหรับคนที่มีนิสัยชอบซักผ้าอยู่เป็นประจำ เช่น วันหนึ่งซัก 2 วันซัก อะไรประมาณนี้นะคะ หรือจะนำไปอยู่ในห้องเช่านะคะ มันเคลื่อนย้ายสะดวกมากๆนะคะ หรือห้องพักนะคะ นักศึกษาก็ได้นะคะ อันนี้ก็เหมาะมาก เพราะว่าซักผ้าไม่มากนะคะ จำนวนไม่มาก น้อยชิ้นนะคะ ชุดชั้นในนะคะ เสื้อ 2-3 ชิ้นถึง 5 ชิ้นเนี่ย ตอบโจทย์ดีมากเลย เพราะมันมีถึง 2 ถังซักนะคะ อันแรกนะคะเป็นถังซัก ให้ดูด้านใน เป็นถังซักนะคะ ซักผ้าก็อยู่ในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ในถังนี้นะคะ ก็จะมีจานหมุนสำหรับการซักนะคะ หมุนไปขวาทีไปซ้ายทีอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ แล้วก็ที่ชี้นี่ก็คือช่องระบายน้ำทิ้งนะจ๊ะ ส่วนตรงนี้คือช่องน้ำล้นนะคะ เวลาใส่น้ำก็อย่าให้ล้นตรงนี้นะจ๊ะ เพราะว่าเขาบอกอยู่แล้วว่าน้ำล้นนะ โอเค นี่คือถังซักนะจ๊ะ ต่อไปให้ดูถังก่อนนะคะ ถังที่2คือถังปั่นแห้งค่ะ ถังปั่นแห้งนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะจ๊ะ ก็ด้านในนะ ก็จะมีพลาสติกแบบนี้นะคะ เอาไว้ให้ เอาไว้ทำอะไร ไม่ได้เอาไว้พัดนะคะ แต่ว่าเอาไว้ปิดเวลาเราใส่ผ้าเข้าไป เราก็จะปิดแบบนี้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้ผ้าเนี่ยมันตีกับเครื่องเสียงดังนะคะ มันจะเงียบมาก เดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะ อันนี้คือถังปั่นแห้งนะจ๊ะ ก็นี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ อย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นถังซักนะ ก่อนที่จะรีวิวให้ดูวิธีการทำงานนะคะ ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของปุ่มต่างๆนะคะ ปุ่มก็ง่ายๆมากเลย เป็นภาษาไทย ภาษาไทย ไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะจ๊ะ อ่านง่ายมาก ดูนะคะ โดยหลักๆแล้วมีอยู่ 3 ปุ่มด้วยกันนะคะ อันนี้คืออันแรกเลย ถ้าเราใส่เสื้อผ้าเข้าไปเพื่อที่จะซักนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าปุ่มตั้งการซักนะคะ ตั้งเวลาซัก จะมีนะ 3 6 9 12 15 นะคะ ถ้าสกปรกมากต้องการซักนานก็ 15 เลยนะจ๊ะ รอไม่นานนะคะ แป๊บเดียวนะ อันนี้คือการตั้งเวลาซักนะ เวลาเราใส่เข้าไป ส่วนตรงนี้เป็นปุ่มนะคะสำหรับ ปุ่มนี้ เสื้อผ้า ซักแบบปกติ สกปรกไม่มากนะคะ ต้องการซักแบบเบาๆ ปกติ เสื้อผ้าหนา เสื้อผ้าบาง เสื้อผ้า ที่เราจะซักปุ่มนี้ปกติเลย แต่ถ้าเกิดเป็นเสื้อผ้าบอบบางนะคะ เช่น ผ้ามันมีเนื้อบางนิดนึง เราต้องการถนอมผ้าเราก็ ปรับมาอยู่ที่การถนอมผ้าตรงนี้นะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ ก็เป็นปุ่ม ระบายน้ำทิ้ง เวลาเราซักผ้าเสร็จเราจะเอาน้ำที่ซักเนี่ยทิ้งไปนะคะ เราก็ต้องกดปุ่มนี้ เพื่อจะทำให้น้ำระบายทิ้งออกไปจากเครื่องได้รวดเร็วกว่า ปกตินะจ๊ะ ส่วนปุ่มที่3นี้นะคะ ก็เป็นปุ่มปั่นซักแห้งอันนี้นี่เองนะคะ เป็นปุ่มการทำงานของถังซักแห้ง สั่ง ถังปั่นแห้งนะคะ โอเค จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 นะคะ แห้งมากก็มาปุ่มที่5ได้เลยนะ อันนี้ก็คือแนะนำปุ่มการทำงานทั้งหมดแล้วนะคะ ส่วนตรงนี้ คืออะไร คือช่องที่สำหรับ เราต่อสายน้ำ นะคะ ต่อสายน้ำ ก็คืออย่างเงี้ยนะคะ ต่อ สาย ยางจากก๊อกแล้ว แล้วเราต้องการจะ นำสายเนี้ยมาต่อ ตรงนี้ นะ เราก็ต้องซื้อหัวต่อค่ะ มันจะมีหัวต่อเสียบเข้าไปในสายยาง แล้วก็ เห็นไหมคะ สังเกตมันจะมีรูอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะเอาหัวต่อนั้นขันน็อตให้มันแน่นสนิทนะคะ เวลาเราเปิดน้ำมันก็ ไม่ต้องเสียเวลา ก็เปิดน้ำมันก็จะเข้าไปในตัวเครื่องนะคะ แล้วก็ไปปิดที่ก๊อกอย่างนี้ แต่อันนี้ไม่มีค่ะ แล้วก็เป็นผู้หญิงนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วแบบบ้านๆเลยนะคะ ก็ ต่อแค่ทางเดียวคือตรงนี้ สายยาง กับก๊อกนะคะ แล้วก็เวลาจะใช้งานก็ เปิดน้ำนะคะ แล้วก็เปิดฝาด้านนี้ แล้วก็ใส่น้ำเข้าไปตรงนี้ ได้เหมือนกันนะคะ ใครว่าไม่มีใครว่าเรานะคะ ง่ายดายมาก ก็เปิดน้ำ โอเคไหมคะ พอน้ำเต็มแล้วเราก็ ทำการซัก ปิดฝาแล้วก็ทำการซักนะคะ โอเคนะคะ อันนี้คือวิธีการทำงานคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะคะ วิธีการทำงานตั้งแต่ต้นจนจบเป็นยังไงนะจ๊ะ ติดตามนะคะ ค่ะ ก็จะมารีวิวนะคะ เมื่อกี้ที่บอก จะมาทำให้ดูว่า เวลาซักผ้าแบบง่ายๆ ฉบับที่แบบ เป็นผู้หญิงอะค่ะ จะทำยังไงกับการซักนะคะ ซัก1ชุดนะคะ วันนี้มีชุดหนึ่ง ถ้าเกิดว่า เป็นช่างเนาะหรือว่าเราซื้อตัวสายต่อมานะคะ มีหัวต่อแล้วก็ เอาเสียบเข้ากับสายยางแล้วก็ ล็อกเข้าไปนะคะ มันก็จะสะดวกกว่าเดิม แต่นี้คือแบบง่ายๆเลย แบบบ้านๆเลยค่ะ เอาสายยางต่อจากก๊อกแล้วก็ ใส่ทางนี้ก็ได้น้ำ ไม่ผิดกติกานะ เอาที่เราสะดวก น้ำก็พอแล้วนะคะ อยู่ในระดับนี้ ไม่ให้มันเลยถึงมาถึงตรงนี้นะ แล้วก็น้ำออก เอาน้ำออกแล้วนะคะ ต่อไปก็ใส่ น้ำยาซักผ้า นะคะ ปึ๊บ นะคะ พอดีเป็นผ้าสีทั้งหมด กางเกงกับเสื้อ ก็ปิดฝานะคะ เรียบร้อย โอเค ก็ดูนะคะว่าตรงนี้อยู่ปุ่มซักปกติ เราจะตั้งเวลาในการซัก เอา 12 พอ ก็มาดูนะคะ ที่เมื่อกี้นี้ตั้งเวลาไปแล้ว ก็มาดูซิว่ามันลักษณะการปั่นเป็นยังไง เห็นไหมคะ เวลาใส่น้ำก็อย่าใส่จนล้นช่องระบายน้ำ เพราะเวลาน้ำปั่นเนี่ยมันจะได้ไม่ล้นขึ้นไป ออกไปข้างนอกนะคะ พอถ้าเกิดมันครบแล้วมันจะมาอยู่ที่เลข0ก็รอนะคะว่าเครื่อง ต่อไปเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะคะว่า เราจะทำขั้นตอนอะไรต่อไปนะคะ สิ้นสุดการทำงานแล้ว อยู่ที่เลข0นะคะ เครื่องก็จะหยุด เราก็จะทำการปล่อยน้ำทิ้งนะคะ แต่ก่อนที่จะเลื่อนปุ่มนี้มาตรงนี้ เราต้องมาดูด้านหลังก่อนนะคะ ก็คือ จะมีสาย ท่อน้ำทิ้ง ก็ ทิ้งลงไป แบบนี้เลย แล้วเราก็ปรับปุ่ม มาตรงปุ่ม ระบบระบายน้ำทิ้งตรงนี้นะจ๊ะ มันก็จะระบายน้ำทิ้ง เนี่ย โอเคป่ะ ก็มาดู รอจนมันระบายน้ำทิ้งหมด แห้งแล้ว นะ เราก็จะมาเติมน้ำเปล่าลงไป ค่ะ ตอนนี้ก็เติมน้ำนะคะ เพื่อที่จะ ซักน้ำเปล่านะคะ หลังจากที่เราซักด้วยน้ำผงซักฟอกเรียบร้อยแล้ว เราจะซักน้ำเปล่าเติมน้ำลงไปนะคะ อย่าให้น้ำเลยระดับ น้ำล้นนะ ตรวจดูว่าสายท่อน้ำทิ้งเราแขวนแล้วเนาะ ตามนี้ เราก็จะทำการปิดฝานะคะ แล้วก็ ตั้งปั่น ส่วนตัวจะปั่นอยู่ที่เลข9นะคะ เพื่อจะได้ไม่ช้าจนเกินไป อันนี้ปั่นไปแล้ว ขึ้นอยู่กับผงซักฟอกที่เราใส่นะคะ อย่าใส่เยอะนะ ถ้าใส่เยอะเนี่ยเราจะต้องมาล้างน้ำหลายรอบนะคะ ถ้าเราใส่จำนวนน้อย ก็2รอบพอนะคะ เราจะปั่นน้ำสะอาด นะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตอนปั่นแห้งนะคะ ต่อไปก็จะมาทำให้ดูว่าพอเราล้าง น้ำสะอาดเรียบร้อยแล้ว ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ จะกี่รอบก็แล้วแต่ จนน้ำผงซักฟอกหมดเนี่ยนะ เราก็จะทำการปั่นซักแห้งอีกถังหนึ่งถังนี้นะคะ โดย อันนี้ปล่อยน้ำทิ้งแล้วนะคะ น้ำไม่เหลือแล้วในถัง เราก็มาจัดเตรียมถังปั่น เอาฝาพลาสติกนี้ออกก่อนนะคะ แล้วก็ทำการย้ายผ้า ก็พยายามใส่ผ้าให้เต็ม ถังแบบนี้นะ นี่นะคะ จัดหน่อยนะคะ แล้วก็เอาแผ่นพลาสติก ปิดลงไปแบบนี้ นะคะ แล้วก็ปิดฝา อีกชั้นหนึ่ง นะ แล้วก็ ตรงนี้ เป็นการระบายน้ำทิ้ง เราไม่เอาขึ้นนะคะ ปล่อยทิ้งไว้ เพราะเวลาเราปั่นแห้ง ในขณะที่เครื่องปั่นแห้ง น้ำก็จะระบายทิ้งนะคะ ออก ตามสายนี้ นะคะ โอเค ต่อไป เราก็มาตั้งปุ่มปั่นแห้ง มี1ถึง5นะคะ แห้งมากก็เลข5เลย เครื่องจะสั่นนิดนึงในช่วงแรกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะนิ่งละ จะเครื่องหยุดแล้วนะคะ ปั่นแห้ง เราก็มาเปิดดูฝา ชั้นที่1 ชั้นที่2ดูฝาปั่นแห้งนะคะ เอาพลาสติกตรงนี้ออก ก็ให้ดูนะคะว่า แห้งจริงๆนะจ๊ะ ไม่ได้โกหกเลย ไม่มีน้ำเลยนะคะ ก็เมื่อเทียบดูแล้วนะคะ ก็เป็นถังปั่นขนาดเล็กๆที่สามารถมีประสิทธิภาพเท่ากับ ถังปั่นขนาดใหญ่เลยนะ เครื่องซักผ้าขนาดใหญ่ ไม่มีน้ำหยดเลยนะคะ ให้เห็นเลยนะ ก็ ประทับใจนะคะ ก็รีวิวให้ดูนะ เพื่อที่จะได้ตัดสินใจ สำหรับคนที่อยู่บ้านเช่าห้องเช่านะคะ เพราะว่ามันเคลื่อนย้ายสะดวกนะคะ เวลาเราย้ายสถานที่ซักนะคะ หรือว่าหอพักของนักศึกษาก็ได้นะ อันนี้เป็นบ้านของตัวเองก็ ยังใช้เครื่องถังขนาดเล็ก เพราะว่าด้วยนิสัยแล้วชอบซักผ้าอยู่เป็นประจำนะคะ ก็ถือว่าประหยัด เราก็เอาเวลาต่างๆในการซักเครื่องทำงานเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้ ซึ่งก็ตอบโจทย์นะคะ ก็วันนี้ก็รีวิวเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจะไปตากผ้าแล้วนะคะ ก็แห้งดีมากนะคะ แห้งดีมากไม่มีน้ำสะเด็ดเลยนะ ค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมนะคะ